ภูมิ
นลิน
เย็นนี้ภูมิว่างไหม คือ นลินได้ตั๋วคอนเสิร์ตเชลโลมาสองใบอ่ะ เลยอยากชวนภูมิเผื่อสนใจไปด้วยกัน
อ๋อว่าว่าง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 ครับ
งั้นเจอกันสองทุ่ม หน้าหอประชุมกลาง อย่าสายนะ
โอเค โอเคครับ
เหมือนเดิมทุกอย่าง ครั้งนี้แหละ ครั้งนี้แหละเราต้องไปให้ทัน
พี่ภูมิ วันนี้วันอะไร ทำไมยังไม่ไปทำงานอีก
วันนี้วัน เออวันนี้วันอะไรอะ
วันพฤหัส
พฤหัสแสดงว่า เมื่อวานวันพุธ
พี่ภูมิ แฮงเหรอ หรือตั้งใจจะกวน ฮะ
ถ้าเมื่อวานวันพุธ นั่นก็หมายความว่า เราทะเลาะกันเหรอ ใช่ปะ
แผลบนหัวแผลเดียวมันไม่พอใช่ไหมพี่จะเอาอีกแผลไหม
วันนี้วันเสาร์ไม่ใช่เหรอวะ
เฮ้ย วันนี้ไปแจกใบปลิวด้วยนะ ที่สันติเขาสั่งมา
อีกแล้วเหรอ วันนั้นแจกไปแล้วนี่
อีกแล้วอะไรมึง นี่มึงรถล้มจนสมองเบลอปะเนี่ยไปหาหมอไหมเพื่อน
เดี๋ยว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  กูไม่ได้รถล้ม กูโดนมอไซค์เฉี่ยว
มอไซค์เฉี่ยวอะไรมึงมึงขับมอไซค์ไปชนท้ายเขามากกว่า นี่เมื่อวานเลยนั่งปรับทุกข์อยู่หน้าบ้านอันโมอยู่เลยจำไม่ได้เหรอเพื่อน
ไอ้กาย แผลนี่ กูได้มายังไงวะ
นี่มันแผนตั้งแต่สมัยมึงเรียนมหาลัยแล้วไม่ใช่เหรอเพื่อน
ฮะ
วันนี้มึงไหวปะเนี่ย โอเคไหมเพื่อน
ฝันไปเหรอวะ นี่กูฝันอยู่ปะ นี่กูฝันปะ จริง จริงโคตรจริง